โอ้โหเตะดึงหลบได้นิดเดียวครับเดชฤทธิ์
เดินชนเลยครับเดชฤทธิ์
โอ้โห
อ้าวนี่ครับสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้ามาเลยครับ ได้ลุ้นแล้วครับคู่นี้
อาศัยลูกถีบทำลายจังหวะแล้วครับเดชฤทธิ์
โอ้ถีบหน้าเลยครับ
เอาละครับเดินเดินเดินเบียดทำแล้วครับทางด้านของเดชฤทธิ์ครับ โอ้โหหมัด โอ้โห
อ้าวครับ อ้าวโยนท้ายวางขวาครับอ้าวนี่ครับนักมวยร้างไปนานๆมีส่วนครับ
ทางด้านของเดชฤทธิ์โอ้ยหมัดขวาครับโอ้โห
ครับ มาหน้าผู้บรรยายอีกแล้วครับนี่ครับฉากนี้ครับ
จะเล่น
ทำครับ
โอ้โหเจอกำปั้นตลอดนะครับลอมบาโด
จะกระโดดเตะจะเข่าลอยนะครับเดชฤทธิ์ อืม
ของลูก้าลอมบาโดเหมือนกันครับ เต็มเต็มครับ แห่ลูกนี้ครับทีบทำลายจังหวะครับ ทีไปบริเวณหน้าขานะครับ เข้าไม่ถึงตัวนะครับลูก้าลอมบาโดครับเจอแข้งซ้ายงามๆ
ผู้ชนะในไฟต์นี้ได้แก่ฝ่าย แดง เดชฤทธิ์ศิษย์อาจารย์ชาวนะครับยินดีด้วยครับ
Muay Thai Super Champ